สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามารีวิวกันต่อนะคะ เกี่ยวกับบทสนทนาในชีวิตประจำวัน หรือที่เราเรียกว่า conversations in daily life นะคะ เราเรียนหัวข้อที่ 1 ไปแล้วเนาะ greeting การทักทาย เพราะฉะนั้นเรามาลองหัวข้อที่ 2 กันบ้าง pronoun คำสรรพนาม และหัวข้อที่ 3 question word คำขึ้นต้นคำถามนะคะ Pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของ รวมไปถึงสถานที่ โดยแยกออกเป็น subject pronoun สรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน และ object pronoun สรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมค่ะ โดย ในที่นี้เราจะเน้นเฉพาะ subject pronoun นะลูก ก็คือคำว่า I ผมหรือฉัน you คุณหรือพวกคุณ นั่นหมายความว่า you เนี่ยจะเป็นคนที่เราคุยด้วยหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ we พวกเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นคนมากกว่าหนึ่งคนรวมกันใช่ไหม และหนึ่งในนั้นต้องมีเรารวมอยู่ด้วยค่ะ They พวกเขา พวกเขาแสดงว่าหนึ่งในนั้น ไม่มีเรารวมอยู่ด้วยนะคะ ต้องไม่มีเรารวมอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ He เขาใช้กับเพศชาย She หล่อนหรือเธอใช้กับเพศหญิง It มันใช้กับสัตว์หรือสิ่งของ กรณีที่มันมีจำนวนเท่ากับ 1 เท่านั้นค่ะ และถ้าสัตว์หรือสิ่งของมีมากกว่าหนึ่งล่ะคะ ใช้อะไร เราก็จะกลับมาใช้ที่ they นั่นเอง เพราะฉะนั้น they ใช้ได้ทั้งคน สัตว์ และสิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามารีวิว question word กันค่ะ question word ก็คือคำขึ้นต้นคำถาม ซึ่งคำพวกนี้ส่วนใหญ่นะ มักจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร WH WH แต่มีบางครั้งที่คำขึ้นต้นคำถามจะขึ้นด้วยตัว H อย่างเดียว เช่นคำว่า how เป็นต้น ซึ่งการขึ้นต้นคำถามด้วยคำเหล่านี้นะลูก เราจะต้องตอบเป็นข้อมูลในสิ่งที่เขาถาม เราจะไม่ตอบ yes no okay thank you เด็ดขาด เพราะมันไม่ตรงกันกับสิ่งที่เขาอยากรู้นั่นเอง ทีนี้มาดู ตัวอย่างคำขึ้นต้นคำถามที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย จริงๆมีมากกว่านี้อีกนะ แต่ teacher เอามาเฉพาะที่หนูจะเจอบ่อยๆในช่วงชั้นประถมต้นก็พอ คำแรกเลยก็คือคำว่า what what แปลว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่น What is that? What is your name? คำว่า who แปลว่าใคร ใช้ถามหาคนหรือบุคคลนะคะ เช่น Who is he? เขาคือใครหรือ Who did it? ใครเป็นคนทำมัน เช่นเวลาเราทำน้ำหก ทิ้งขยะไว้ที่พื้นอะไรแบบเนี้ย แล้วมีคนถามว่า Who did it? ใครทำมันเนี่ย แบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่า when แปลว่า เมื่อไหร่ When do you get up? When do you go to bed? เมื่อไหร่คุณจะตื่นนอน เมื่อไหร่คุณจะไปนอน คำว่า do you นะคะ ถ้าเกิด native speaker พูดไวไวแบบไวมากๆนะคะ มันจะถูกย่นย่อเหลือเป็นเพียงคำว่า when you go to bed หรือ when you get up จาก do you กลายเป็น you ไปเลยนะคะ ต่อไปคำว่า where แปลว่าที่ไหน ใช้สำหรับถามหาสถานที่ค่ะ ก็คือ Where are you from? คุณมาจากที่ไหน Where is my book? หนังสือของฉันอยู่ที่ไหน คำว่า how แปลว่า อย่างไร ใช้ถามถึงวิธีการ ถามถึงปริมาณ ถามถึงขนาดหรือไซส์ ถามถึงจำนวนได้ด้วย แม้กระทั่งถามถึงอาการ เช่น สบายดีไหมอะไรแบบนี้ หรือถามถึงสภาพอากาศก็ยังได้นะคะ เช่น How are you? How much is it? คุณสบายดีไหม มันราคาเท่าไหร่เป็นต้น คำว่า why แปลว่าทำไม เป็นการถามหาเหตุผลนะลูก ซึ่ง เมื่อเขาถาม why เนี่ย เราเวลาตอบก็จะตอบไปด้วยเหตุผลที่มันแบบสอดคล้องไปตามกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Why are you crying? ทำไมเธอถึงร้องไห้ หรือทำไมคุณถึงร้องไห้ Why does she like it? ทำไมเธอถึงชอบมันล่ะ ประมาณนี้นะคะ คำสุดท้ายคำว่า which ใช้ถามเพื่อให้เราเนี่ยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือตอบถึงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าแปลก็จะแปลว่า ตัวไหน อันไหน คนไหน ถ้าถามกับสัตว์ก็จะกลายเป็นตัวไหน ถามกับคนก็จะกลายเป็นคนไหน ถามกับสิ่งของก็จะกลายเป็นอันไหน ยกตัวอย่างเช่น Which book is yours? หนังสือเล่มไหนคือของคุณ หรือ Which one is better? Which one is better? อันไหนดีกว่ากันนะคะคำว่า better better ถ้าเป็นคนประเทศอเมริกันหรือ ถ้าเป็นคนประเทศอเมริกาหรือชาวอเมริกัน มักจะออกเสียงว่า better better แต่ถ้าเป็นคนประเทศอังกฤษ มักจะออกเสียงว่า better แต่คนอังกฤษถ้าเขาคุยกันเองไม่ได้คุยกับคนต่างชาติ คือคนเชื้อชาติเดียวกันคุยกันเนี่ย เขามักจะตัดเสียงตัว T ออกไป แทบจะไม่ออกเสียงตัว T สะกดเลย มันก็เลยกลายเป็น better better ประมาณนี้ และนี่แหละค่ะ การที่ native speaker หรือเจ้าของภาษานะคะ ไม่ค่อยชอบพูดอะไรให้มันเยิ่นเย้อลากยาว แล้วก็พยายามจะรวบรัดตัดตอนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แล้วก็ยังพูดเร็วด้วยจนกระทั่งเสียงมันเชื่อมกันแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้สิ่งที่เราเรียนกับสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันไม่ค่อยจะ match กันนะคะ สิ่งเหล่านี้หนูจะเข้าใจก็ต่อเมื่อหนูได้ใช้งานจริง หรือหนูศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้น แล้วหนูก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลาค่ะ และอย่าลืม trick ของเรานะคะ เมื่อเราเจอ question word หรือคำขึ้นต้นคำถามพวกนี้ เวลาตอบ เราจะตอบ yes no okay thank you ไม่ได้ เราต้องตอบให้ตรงกับสิ่งที่เขาถาม เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอข้อสอบ ด้วยคำเหล่านี้ขึ้นต้นประโยคในคำถาม ข้อไหนมี yes มี no มี okay มี thank you ตัดทิ้งไปได้เลย ไม่ใช่ตัวเลือกของเราแน่นอน ทีนี้เดี๋ยว teacher จะให้ไปลองเล่นเกมทบทวนเนื้อหาที่เรารีวิวกันในวันนี้นะคะ อันนี้เกมกำลังโหลดนะคะ มาแล้ว มันก็จะเป็นการปีนเขาไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ แล้วก็จะมีคำถามให้เราตอบ ถ้าเราตอบถูกเนี่ย มันก็จะปีนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงยอดเขานะคะ When ใช้ถามหาอะไร ถามหาสถานที่ ถามหาเวลา ถามหาเหตุผล ถามหาเวลา finish แบบนี้ สมมติ teacher มาถึงยอดเขาแล้ว teacher กด close มันก็จะบอกสกอร์แบบนี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืม แคปหน้าจอ เอาคะแนนมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ โอเคค่ะ ลองไปเล่นกันดูนะคะ บ๊ายบาย